แต่ยำนี่ไม่ได้แตกต่างมาก
ผู้ที่ไม่มีโอกาสจะเปิดร้านอาหารใหญ่ๆ
เต็มที่
ฝรั่งก็ยำได้นะคะ
สู้ครับผม ผม
สู้ครับ
สู้สู้ครับพร้อมครับ
วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมของตลาดอาหารวัดไทยเพื่อชุมชนนะครับวัดไทย แอล เอ เราเนี่ยก็มีการหมุนเวียนแม่ค้าตลอดเวลารอบนี้เนี่ยเราจัดแข่งอาหารคัดเลือกเข้ามาสามประเภทคือประเภทก๋วยเตี๋ยวประเภทยำแล้วก็ร้านผัดไทยครับตลาดอาหารเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาตลอดเวลาแล้วก็ในแง่ของความซื่อสัตย์นะครับในแง่ของความเที่ยงตรงคณะกรรมการเราก็จะเก็บตัวอยู่ในห้องเก็บเก็บตัวนะครับแล้วก็มาชิมอาหารโดยที่ไม่ทราบว่าจานไหนเป็นของเจ้าไหนส่วนกรรมการที่เราเลือกมาเนี่ยเลือกมาจากเจ้าของร้านอาหารต่างๆนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเจ้าของร้านที่ประสบความสำเร็จผู้สมัครเนี่ยจริงๆแล้วเราเปิดโอเพนนะครับใครจะมาสมัครก็ได้ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเคยขายอาหารที่วัดไทยมาก่อนขอให้คุณรสชาติดีตลาดอาหารวัดไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนต่างชาติเป็นที่ยอมรับของคนทุกๆชาติไปนะครับเขาก็อยากที่จะมาเปิดโอกาสให้ตัวเองเนื่องจากว่าเขาทราบมาว่าไม่มีค่าแปะเจี๊ยะนะครับคุณไม่ต้องเสียค่าเซ้งคุณไม่ต้องเสียค่ามัดจำค่าเช่าไม่มีนะครับปกติคุณธีระเอี่ยมอุไรรัตน์ครับ
สำหรับผมผัดไทยเนี่ยก็คือต้องไม่หวานโดแล้วก็ต้องสามรสถ้าเกิดก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คือต้องรสชาติน้ำซุปต้องอร่อยแล้วก็หน้าตาก็ส่วนหนึ่งแต่หลักๆก็คืออาหารก็ต้องรสชาติมากกว่าครับวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างพวกเนื้อหรือลูกชิ้นก็ต้องให้สมน้ำสมเนื้อกับที่ลูกค้าต้องกินนะครับ
ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่มีการแข่งขันไม่มีมาตรฐาน อาหารหรืออะไรคุณภาพมันก็จะไม่ได้ คือเราอยากยกระดับถึงแม้เราจะขายในวัดหรือขายในแฟร์เราอยากให้มาตรฐานอาหารในแต่ละจานที่มาขายในวัดน่ะให้ได้คุณภาพ เราจะตัดสินตั้งแต่หน้าตาอาหาร คุณภาพการใช้ ingredient วัตถุดิบ แล้วก็รสชาติ เราอยากให้ผัดไทยที่เป็นผัดไทย ไม่ใช่ผัดไทยที่เอา ingredient อย่างอื่นมาผัด เราอยากได้กลิ่นหอมของกระทะกลิ่นอะไรแต่ไม่ใช่มันไหม้นะคะ มันเป็นกลิ่นความหอมที่เราผัดเส้นและไข่ในมาตรฐานของของยำคือของพี่จะเป็นหน้าตาก่อนอันดับแรกเพราะเราต้องดูหน้าตาว่าแต่งจานเป็นยังไง วัตถุดิบที่ใช้มา ถ้าถ้าคุณที่ทำมามี สาม รสชาติในนี้ยำก็ perfect แล้วค่ะ
ขอหน้าเปิดขอตาเลยครับ
เอ่อส่วนตัวที่ใช้ในการตัดสินนะคะ ก็ตัดสินจากรสชาติค่ะก็แบบว่าให้เหมือนกับรสชาติไทยๆใส่เครื่องปรุงวัตถุดิบสดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้ชิมแล้วก็รู้ว่าอ่าเจ้านี้หูยรสชาติจัดจ้านอร่อยจังเลยเจ้านี้รสอ่อนไปนิดนึงก็ได้เขียนลงไปในนั้นเป็นการแนะนำค่ะการที่เราได้มาแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะเราอย่าไปคิดเรื่องแพ้หรือชนะอะค่ะเราก็เหมือนกับให้เราคิดว่าเออเรา ทำอร่อยรสชาติเข้มข้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะในครั้งเนี้ยเราอาจจะไม่ได้รับคัดเลือก แต่ว่าเหมือนกับว่าเราจะได้รู้ว่าอ่าเราต้องปรับแก้ตรงไหนอะค่ะแล้วก็รับฟังในจุดนั้นแล้วก็ไปปรับแก้อีกทีนึงเพื่อเป็นการพัฒนาในอันต่อๆไปอะค่ะ
จะขอประกาศเฉพาะผู้เข้ารอบนะคะ ประเภท ผัดไทยก่อนนะคะ ผลคะแนนของร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่ให้ความสนับสนุนกิจการของวัดไทยแล้วก็ตลาดอาหารของวัดไทยนะครับทีมงานตลาดอาหารวัดไทยเพื่อชุมชนเนี่ยเราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มาตรฐานดีขึ้นเพื่อให้ลักษณะอาหารถูกปากถูกใจทั้งคนไทยและคนต่างชาติมากขึ้นนะครับในความสะอาดเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีเมสที่ถูกหลักของ Health Department เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าอาหารดีมีคุณภาพตลาดอาหารวัดไทยของเรานะครับณปัจจุบันเนี่ยเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับแวะมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับขอบคุณครับ